สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ในคลิปนี้เบลก็นำเอาเรื่องราวของหนังสือไตรภูมิมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันเช่นเดิมค่ะ เรื่องราวของไตรภูมินะคะ ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา พรหม และนิพพานค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เบลก็จะนำเอาเรื่องราวของเมืองมนุษย์ค่ะ มาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกัน หลวงพ่อจะเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาปล่อยให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนอนอยู่กลางลานเมืองมนุษย์มา7วัน นั่งดูคนพอใจหรือยัง ความจริงท่านอยู่บ้านท่านก็เห็นคนอยู่แล้ว แต่ท่านอาจจะไม่ได้คิดถึงกฎของความเป็นจริงที่ว่าทำไมคนถึงได้มีความสุข ทำไมคนถึงได้มีความทุกข์ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบมาจากวันพุธก่อน อย่างย่อๆแล้ว หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คงจะพอใจหรือว่าเข้าใจบ้าง เรื่องเข้าใจหรือไม่เข้าใจนี่อาตมาไม่ขัดคอใคร เพราะว่ามีหน้าที่พูดให้ฟัง ฟังแล้วเข้าใจก็ตามใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ตามใจอีกเหมือนกัน วันนี้มาดูผลของคนกัน สิ้นเวลาเพียง 25 นาทีเศษๆ จะว่ากันถึง 30 นาที ก็ดูเหมือนว่าจะกินเวลาไปนิด เพราะเคยร่วงเวลาเข้ามาบ่อยๆ มานั่งดูคนกันว่า คนที่เขาสวยๆนั้นเขาทำกันยังไง คนสวยชั้นยอดน่ะ มีคนชอบเรียกว่าสวยชั้นยอด เรื่องความไม่สวยไม่มี นี่เอากันแค่ร่างกายนะ ในวงเล็บ อย่าล้วงเข้าไปถึงในกระเพาะตับไตไส้ปอดไม่เอากัน ร่างที่มีรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลง หมายความว่าถ้าคลอดบุตรคนแรกสวยขนาดไหน ก็ยังเป็นสาวขนาดนั้น เราจะสวยต่อไปจนกระทั่งถึงวันตาย ไม่มีวันแก่ ตัวอย่างก็คือนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขานี้ทำงานเป็นตัวอย่างไว้มาก คือเรียกว่าเธอสวยด้วยอำนาจเบญจกัลยาณี ตามที่เขากล่าวเป็นคำพังเพยไว้อย่างนี้ว่า 1. งามผมสมพักลัคนา งามโอฐาจิ้มลิ้มดูพริ้มเพลา งามทนยนปลั่งดังสังขัด ผิวทัดกนิกางามราศี คลอดบุตรสักเท่าใดวัยยังดี หญิงเช่นนี้ใครได้มางามหน้าเอ่ย นี่เจ้าคุณราชเมธีวัดประยุรวงศาวาสท่านแต่งเป็นคำกลอนไว้ คำว่างามผมสมพักลัคนา ก็เพราะว่าผมนี่น่ะจะเรียบอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราต้องการให้เป็นคลื่นก็จะเป็น แล้วก็เรียบสนิท ไม่ต้องหวี ไม่ต้องแต่ง แล้วก็จะยาวไม่มาก ถ้ายาวไปถึงเอวก็จะช้อนงอนขึ้น ไม่ลากดิน และผมก็ไม่เหม็นสาบเหม็นสาง ไม่ต้องสระ ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องฟอก ดีไหม เรียกว่าช่วยค่าครองชีพได้มาก 2. โอทาจิ้มลิ้มดูพริ้มเพลา ริมฝีปากแดงระเรื่อ ไม่แดงมากนัก แล้วเรียบไม่มีริ้ว ไม่มีรอย ปากสวย ข้อสวยงามทนยนปลั่งดังสังขัด ฟันนี่ไม่ต้องใช้แปรงสีฟัน ไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่ง เรียบแล้วแลดูเป็นเงาเหมือนมุก น่าชม น่ารัก ผิวทัดกนิกางามราศี ขึ้นชื่อว่าผิวนี่ไม่มีไฝไม่มีฝ้า ถ้าขาวก็ขาวเนื้อละเอียดดี ถ้าดำก็ดำนวลนวล เรียกว่าพอสวยสำหรับในสมัยที่เขาต้องการ ข้อที่ 5 ว่า คลอดบุตรสักเท่าไรวัยยังดี หมายความว่าเวลาที่คลอดบุตรคนแรกอายุเท่าไหร่ นางวิสาขาคลอดบุตรคนแรกอายุ 16 ปี แล้วนางก็เลยเป็นสาวแค่ 16 ปีอยู่แบบนั้น ร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงอีกต่อไป จนกระทั่งอายุ 120 ปี ระหว่างนั้นนางวิสาขามีบุตรหญิง 120 คน แล้วก็มีบุตรหญิงของนางวิสาขาคลอดบุตรมาอีกคนละ 20 คน ระหว่างที่บรรดาหลานๆเป็นสาวคราว 15-16 นางวิสาขานั่งอยู่ในระหว่างท่ามกลางหลาน ท่านชีวกะโกมารภัจนำพระเจ้าประเสนทิโกศลไปดู อยากจะรู้ว่านางวิสาขาคนไหนดูไม่ออก เพราะมันสวยเท่ากัน เรียกว่าเธอสวยเท่าอายุ 16 ตลอดกาล นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท นางวิสาขาทำบุญอะไรไว้จึงได้สวยขนาดนี้ สาวขนาดนี้ และความสาวความสวยไม่เปลี่ยนแปลง ท่านกล่าวถึงอานิสงส์ไว้ว่า ในชาติก่อนนางวิสาขาซ่อมพระพุทธรูปที่ปลักหักพัง ทรุดโทรมที่มีเนื้อแตกหนังแตก คือมีผิวแตกท้องลอกไปเสียแล้ว นางวิสาขาซ่อมพระพุทธรูปด้วยกุศลเจตนาจริงๆ เกิดมาชาตินี้จึงกลายเป็นคนสวย แล้วนางวิสาขามีเครื่องประดับประกอบไปด้วยแก้วเพชรนิลจินดาและทองคำ เสื้อคลุมตั้งแต่ศีรษะถึงเท้า มีนกยุงลำแพน มีแก้วมณีตั้ง 20 ทนาน แล้วมีแก้วประพาน แก้วอินทนิลอะไรต่ออะไรอีก เสื้อตัวนั้นไม่มีด้ายเลย ที่เขาทำเป็นด้ายก็ทำด้วยเงินหรือเป็นทองคำ ทั้งนี้เพราะอาศัยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ชมกันเสียให้ดี ดูกันเสียให้ดีว่า นี่เขาทำความดีประเภทไหน ทำไมเขาถึงสวยอย่างนี้ ต้องการไหม ถ้าต้องการก็ทำตามเขา ตอนนี้จะพาไปดูคนอีก2ประเภท ถ้าเวลาพอ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ ชมกันแค่ 20 นาทีเศษๆ ไม่เต็ม 30 นาทีนัก ไปดูคนอีกประเภทหนึ่ง คนประเภทนี้บรรลุอรหัตผลได้ง่ายดายเหลือเกิน เพียงฟังเทศน์ครั้งแรกก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล พระพุทธเจ้าเทศน์ให้ฟังสั้นๆ เรียกว่า อนุปุพพพิกถา ฟังง่ายๆสั้นๆ ใช้เวลาเพียง10นาที เขาก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล พอฟังเทศน์กันเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็นอรหันต์เลย ง่ายจริงๆ เขาทำยังไง จะเล่าให้ฟัง ท่านผู้นี้มีนามว่าพระยสะ ภาษาบาลีเรียกว่ายสะ อ่านเป็นภาษาไทยเรียกว่าพระยสะ เกิดมาในชาตินี้มีบ้าน3หลัง หลังละ7ชั้น เป็นลูกมหาเศรษฐี หลังหนึ่งอยู่ในฤดูร้อน อีกหลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูฝน อีกหลังหนึ่งสำหรับฤดูหนาว แล้วก็ในบ้านที่อยู่นั้นบริเวณสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินทุกอย่าง มีหญิงสำหรับบำเรอเพื่อความสุขเยอะแยะนับไม่ถ้วน เพราะไม่ได้นับมา ความจริงถ้าจะนับก็นับถ้วนแต่มองไม่เห็น เลยไม่ได้นับ เรียกว่านับไม่ถ้วนดีกว่า เพราะไม่ได้นับนี่ แล้วก็ทุกวันมีสตรีขับประโคมเครื่องดนตรีตลอดเวลา นี่เรียกว่าได้ความสุขในด้านกามารมณ์ ท่านพระยสะนี่มีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ว่าอาศัยอานิสงส์เก่าเข้าบันดาลใจ วันหนึ่งท่านกลับเห็นบรรดาสตรีสาวสวยทั้งหลายเป็นซากศพไป จึงได้ออกจากบ้าน คิดว่าที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ เราไม่เอาแล้ว เปิดดีกว่า ออกจากบ้านสวมรองเท้าได้ก็เดินเข้าป่าไป ไปพบองค์สมเด็จพระจอมไตรเดินจงกรมดักหน้าอยู่ เสียงแกประกาศเรื่อยไปว่า ที่นี่ขัดข้อง ที่นี่วุ่นวาย องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงเรียกว่า เธอจงมาที่นี่ยะสะ เธอจงมาที่นี่ ที่นี่ไม่ขัดข้อง ที่นี่ไม่วุ่นวาย ท่านเข้าไปใกล้ ถอดรองเท้าแล้วก็ถวายนมัสการ องค์สมเด็จพระพิชิตมารจึงทรงเทศน์ อนุปุพพพิกถาง่ายๆ5ข้อ พอฟังจบก็เป็นพระโสดาบัน ตอนเช้าพ่อออกไปตาม ไปพบพระพุทธเจ้าเข้า ก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าเห็นลูกชายเดินมาทางนี้ไหม พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า เรื่องลูกชายไม่สำคัญ ฟังเทศน์ก่อนสิ แหม พระพุทธเจ้านี่ท่านเทศน์ง่ายนะ ไม่ต้องรอเครื่องกัน ไม่เหมือนอาตมาเทศน์ อาตมาเทศน์ ญาติโยมต้องหาเครื่องกันมาติด แต่ความจริงก็ไม่ได้ติด เขาติดเครื่องกันหรือไม่ได้ติดน่ะ ไม่ใช่เรื่องของพระ ไม่ใช่ไปนับเครื่องกันว่า บ้านนี้รวย เขาถวายเครื่องกันมากจะไปเทศน์ บ้านนี้จนไม่ยอมไปเทศน์ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เคยคิดอย่างนั้น หรือว่าพระองค์ไหนท่านจะคิดบ้างก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่ใช่เรื่องของอาตมาจะไปคิดด้วย พระพุทธเจ้าเทศน์กันเดียวกัน คือ อนุปุพพนิกถา ท่านพ่อของพยสะก็เป็นโสดาปัตติผล พระยสะนั่งอยู่ข้างหลังฟังอีกทีเดียวก็เป็นอรหัตผล ง่ายจัง ตอนนี้เรามาดูประวัติเดิมว่าเขาทำบุญอะไรมา ไทยหลังลงไปอีกชาติหนึ่ง พระยสะนี่มาจากสวรรค์ ถอยจากสวรรค์ลงไปหามนุษย์ พระยสะนี่ทำบุญไม่มาก คือว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านเป็นสัปเหร่อสาธารณะ หมายความว่าใครเขาตายกัน ถ้าไม่มีสัปเหร่อและไม่มีเงินจ้างสัปเหร่อก็เป็นให้ มาวันหนึ่งท่านกับเพื่อนและบรรดามารดาบิดาทั้งหลายอยู่ที่บ้าน วันนั้นมีคนเขามาส่งข่าวบอกว่ามีหญิงมีท้อง ตั้งครรภ์น่ะ ไอ้ท้องน่ะ มีด้วยกันทุกคน เขาตั้งครรภ์มีบุตรในท้อง ตายลอยน้ำมา มาพระอยู่ที่ตลิ่งใกล้ๆ ขอให้พระยสะกับเพื่อนของท่านพากันเป็นสัปเหร่อนำไปเผา ท่านทั้งหลายเหล่านี้รวมกัน 55 คน เป็นสัปเหร่อสาธารณะ ได้ทราบข่าวก็ไม่รังเกียจ รีบไปจัดการเอาศพไปวางบนเชิงตะกอน เอาฟืนเข้ามาใส่แล้วก็เผา แต่อีตอนเผานั่นเขาจะนิมนต์พระมา มาติกาบางสกุลหรือเปล่าไม่ทราบ เกิดไม่ทัน ตอนนี้ไม่รู้ รู้แต่ว่าท่านทำด้วยจิตเมตตา ด้วยความสงเคราะห์จริงๆ ไม่หวังค่าจ้างอะไร เวลาใส่เชิงตะกอนใส่ไฟลุกแล้วก็กลับบ้าน ปรากฏว่าศพไม่ไหม้ตามที่ต้องการ มีคนเขามาแจ้งบอกว่าศพนี้เผาไม่ไหม้ ท่านกับเพื่อนก็ไปใหม่ เอาไม้แหลมแทงลงไปให้น้ำในร่างกายของสตรีที่ตายนั้นตกลงมา ไอ้เยื่อมันทั้งหลายสิ่งโสโครกก็ไหลออกมา เกิดนิพพิทายาน พิจารณาเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ที่เราเห็นว่าสวยสดงดงาม ความจริงภายในเต็มไปด้วยของโสโครก มีอุจจาระ มีปัสสาวะ มีน้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง ไขมันต่างๆ ที่เรารังเกียจ มันมีอยู่ในร่างกายของคน ทุกคนพิจารณาเห็นสภาพเป็นอย่างนั้นแล้วมานึกอยู่เสมอ ร่างกายของคนมันมีอยู่แค่นี้นะ มันมีอยู่แค่หนังกำพร้าภายนอกเท่านั้น ส่วนข้างในนี่ซีดูไม่ได้เลย นี่เรามานั่งรักซากศพกันแท้ๆ เรามานั่งรักสิ่งโสโครกกันแท้ๆ ความจริงสมัยนั้นท่านก็คิดเป็นบางขณะไม่ใช่ละภรรยาเสียเลย ยังอยู่เป็นคู่ครองกันต่อไป แต่อานิสงส์ที่มีนิพพิทายานชั่วขณะเดียวเท่านั้นไซ ในวงเล็บนี่จะว่าเป็นทำนองนักเทศไปเสียแล้ว เพราะอาศัยที่ท่านมีนิพพิทายานชั่วขณะ มีจิตน้อมไปในกุศล มีจิตเมตตาเป็นสาธารณะ คือหมายความว่าไม่จำกัดบุคคล ฉะนั้นเมื่อตายจากชาตินั้นแล้ว อานิสงส์เมตตาที่เป็นสัปเหร่อสาธารณะ บรรดาให้ท่านไปเกิดเป็นเทวดาพร้อมด้วยพวก คือบิดามารดาภรรยา แล้วก็เพื่อนอีก 55 คนที่ร่วมมือกัน ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก เมื่อเวลาการที่พระพุทธเจ้าลงมาเกิดจากชั้นดุสิต ท่านก็มาบ้าง เมื่อมาแล้วปรากฏว่ามีทรัพย์สมบัติมาก เป็นลูกมหาเศรษฐี เพราะอำนาจความดีที่มีเมตตาเป็นสาธารณประโยชน์ แล้วก็ได้โอกาสฟังเทศน์ครั้งเดียวเป็นพระโสดาบัน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเป็นอรหัตผล นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน การเป็นพระอรหันต์เป็นของไม่ยาก ถ้าเราฉลาด นี่เวลานี้ถ้าเราฉลาดเองไม่พอ พระพุทธเจ้าก็บอกแนวของความฉลาดไว้แล้ว ถ้าเราพอใจทำปฏิบัติที่เป็นกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าไว้ เรารับผลของความดีส่วนนั้นบนสวรรค์ แล้วอีกชาติเดียวเราไปพบพระพุทธเจ้าเข้า คืออีกไม่นาน พระศรีอริยะก็ทรงตรัสเราฟังเทศแบบนั้น พระพุทธเจ้าท่านรู้อัธยาศัยของคนว่าเรามีอัธยาศัยเป็นแบบไหน ท่านก็เทศตามอัธยาศัย ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ก็ได้อรหัตผลไปนิพพาน นี่เรื่องของการเป็นอรหันต์เป็นไม่ยาก ถ้ารู้จักเหตุนะ ทีนี้จะพูดให้ฟังอีกสักเรื่องหนึ่ง หรือปรากฏว่ามีค้างคาว500ตัว เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ฟังมามากแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้เขาจะบันทึกไว้เป็นตัวหนังสือ จะนำไว้เป็นตัวอย่างว่าวิธีเข้านิพพานแบบลัดๆ ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยกันกี่ชาติกี่กัป เพราะเราไม่ได้ปรารถนาพุทธภูมิ เอากันแบบลัดๆ สบายๆ หากินกันแบบสบายๆ ค้างคาว500ตัวนี่อยู่ในถ้ำ ในสมัยพระพุทธกัสสปเวลานั้นพระสงฆ์ทั้งหลายท่องปกรณ์7ประการ คือพระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ เมื่อท่องแล้วก็ไปซ้อมเพื่อความคล่องแคล่วสำหรับไว้เจริญ ไม่ใช่ว่าสำหรับสวดผี สำหรับไว้พิจารณาและสำหรับไว้ปฏิบัติ บรรดาค้างคาวทั้งหลายเหล่านั้นเวลากลางวันนอน เอาเท้าจับหัวห้อยไม่ทราบว่าเป็นเพราะกรรมอะไร ในวงเล็บ อย่าไปถามเขานะ ถามแล้วก็ตอบไม่ได้ เมื่อฟังเสียงพระท่านสวดพระอภิธรรม เสียงท่านว่าพร้อมๆกัน ทำเสียงให้สม่ำเสมอกัน ฟังแล้วก็เพลิน ไม่รู้หรอกว่าเขาสวด เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพลินในเสียง ชอบใจในเสียง เพลินไปเพลินมา ขาก็เลยหล่น หล่นจากที่เกาะลงมาตายพร้อมกันทั้ง500ตัว อาศัยที่จิตเป็นกุศล ฟังเสียงพระอภิธรรมชอบใจ ทั้งที่ไม่รู้ว่าคนที่เขาว่านั้นเป็นพระหรือเป็นใคร เสียงนั้นจะเป็นเสียงพระอภิธรรมหรืออะไรไม่รู้เรื่อง แต่ว่าพอใจในธรรม เมื่อหล่นลงมาตายทั้ง500ตัว ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก หมดด้วยกันเป็นเทพบุตร แล้วที่พระพุทธเจ้าลงมาตรัส บรรดาเทวดาพวกนั้นก็จุติ คือตายจากเทวดาลงมาเกิดในตระกูลของชาวประมง หากินด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชาวประมงนี่ก็รู้อยู่แล้ว อาชีพของพวกเขาก็คือการหาปลาหาสัตว์น้ำ เรียกว่าทำบาปกันตลอดเวลา ต่อมาเมื่อพบพระสารีบุตรเข้า เขาทั้ง500คนมีความเลื่อมใสในพระสารีบุตร ขอบวชในสำนักของพระสารีบุตร อยู่กับพระสารีบุตรมาตลอดพรรษาไม่ได้อะไรเลย แม้แต่ฌานโลกีก็ยังไม่ได้ เรียกว่าอยู่ด้วยความดี ปฏิบัติตามโอวาทด้วยดี วันหนึ่ง องค์สมเด็จพระชินสีห์พบพระสารีบุตรที่ขอบสระโบกขรณี จึงเรียกพระสารีบุตรเข้ามาหาบอกว่า สารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บริวารของเธอทั้ง500รูปนี้น่ะ ในชาติก่อนเขาเป็นค้างคาวเคยฟังเสียงอภิธรรม พอใจในเสียงนั้นแล้วก็พากันหล่นลงมาตายพร้อมกัน แล้วไปเกิดเป็นเทวดา ฉะนั้นสารีบุตรจงเรียนอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ไปจากตถาคต เมื่อกลับไปจากบิณฑบาตแล้ว ฉันข้าวเสร็จ เรียกบริวารของเธอเข้ามาแล้วก็เทศอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ให้ฟัง เขาทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อฟังจบแล้วจะได้เป็นพระอรหัตผล เมื่อทรงตรัสกับพระสารีบุตรแล้ว องค์สมเด็จพระทศพลก็สอนพระสารีบุตรเรื่องพระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ เมื่อสอนเสร็จพระสารีบุตรก็จำได้ ต่างคนต่างก็แยกกันไป เมื่อพระสารีบุตรกลับมาถึงวัด ฉันข้าวเสร็จก็เรียกพระทั้ง500องค์เข้ามาประชุมกัน และก็เทศอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ให้ฟัง พอเทศจบบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะปัจจัยเดิมของเขาเคยฟังอภิธรรมมาทั้ง500รูปปรากฏว่าเป็นพระอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาขั้นสูงทั้งหมด นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องราวอย่างนี้ยังมีอีกมาก อาตมานำมาเล่าให้ฟัง บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังตามสมควรแก่เวลา เพื่อให้เป็นตัวอย่าง จะได้ทราบว่าคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานน่ะ เข้าไม่ยาก พระนิพพานอยู่ที่ไหน ศูนย์หรือไม่ศูนย์ อย่าเพิ่งพูดกันนะ อย่าเพิ่งเถียงกันเรื่องนิพพานศูนย์นี่ อาตมาเรียนมาตั้งแต่สมัยนักธรรมโท เจอตำราบอกว่านิพพานศูนย์ แล้วก็ไปอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าเราไปอ่านเรื่องราวของพระนิพพานจริงๆ คิดว่าน่าจะไม่ศูนย์ แต่พระนิพพานก็ดี สวรรค์ก็ดี นรกก็ดี พรหมโลกก็ดี หรือว่าเรื่องเปรต เรื่องอสุรกายทั้งหลายก็ดี ถ้าบริษัท ถ้าเรายังเห็นเองไม่ได้แล้วก็อย่าเถียงกัน อย่าตีความหมายเอาเอง มันจะผิด สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอยู่บ้านของท่าน แล้วท่านลองคิดดูทีสิว่า เวลานี้ที่กุฏิอาตมามีอะไรอยู่บ้าง มีคนอยู่กี่คน มีพระกี่องค์ มีเครื่องใช้ไม้สอย มีอะไรบ้าง ในเมื่อท่านทั้งหลายไม่เคยมากุฏิอาตมาเลย แล้วท่านจะบอกถูกไหมว่ามีอะไรอยู่บ้าง ในที่นี้ว่ากันแค่เมืองมนุษย์นะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะพึงเห็นกันได้โดยง่าย ท่านจะลองเขียนมาได้ไหมว่าอาตมามีอะไรกี่ชิ้น แล้วมีสภาวะความเป็นอยู่เป็นประการใด แล้วคนในวัดนี้ที่อาตมาปกครองมีกี่คน เป็นพระเท่าไหร่ เป็นฆราวาสเท่าไหร่ เป็นเด็กเท่าไหร่ ทรัพย์สินต่างๆที่เป็นของส่วนตัวและเป็นของสงฆ์ที่อยู่ในปกครองมีเท่าไหร่ ท่านทั้งหลายจะบอกไหม ถ้าไม่กล้าจะบอกเพราะบอกไม่ได้ เพราะไม่รู้ความเป็นจริง แค่เมืองมนุษย์นี่ยังบอกไม่ได้ ทั้งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้วก็เราก็อย่าเพิ่งพูดเรื่องผี เรื่องเปรต เรื่องอสุรกาย เรื่องนรก เรื่องสวรรค์ เรื่องพรหม เรื่องนิพพาน เพราะอะไร เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัยที่ตาคนจะมองเห็น แม้แต่เพียงกล้องจุลทรรศน์ที่ขยายออกจากภาพเดิมได้หลายๆแสนเท่า ก็ไม่สามารถจะขยายให้เห็นผี เห็นเทวดาได้ จึงเป็นการเกินวิสัยที่เราจะพึงเดา ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายไม่สามารถจะมีทิพจักขุญาณ ไม่มีทิพจักขุญาณอยู่ในใจของตนแล้ว ท่านพูดเรื่องผีเท่าไรก็ตาม ผิดหมด ไม่มีถูก ทั้งนี้เพราะอะไร ทั้งนี้เพราะว่าท่านไม่ได้เห็นจริงๆ ผีก็ดี เปรตก็ดี มีสภาพหยาบมาก หยาบกว่าเทวดา เมื่อพูดผีผิด พูดเรื่องเทวดาก็ผิดใหญ่ เพราะเทวดามีสภาพละเอียดกว่าผี เห็นยากกว่า เมื่อพูดเรื่องเทวดาผิด พูดเรื่องพรหมก็ผิด ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพรหมมีสภาพละเอียดกว่าเทวดา ถ้าพูดเรื่องพรหมผิด ไปพูดเรื่องนิพพานก็ยิ่งผิด เป็นการใหญ่ ทำไมล่ะ เพราะว่านิพพานมีสภาพละเอียดกว่าพรหมมาก ตามแนวที่พระคณาจารย์ทั้งหลายพูดไว้ ท่านกล่าวว่าพระอรหันต์ที่เข้านิพพานแล้วมีกายละเอียดมาก ท่านไม่ให้พรหมเห็น พรหมก็จะเห็นไม่ได้ พรหมมีกายละเอียดกว่าเทวดา ถ้าพรหมไม่ต้องการให้เทวดาเห็น เทวดาก็จะเห็นพรหมไม่ได้ เทวดามีกายละเอียดกว่าเปรต ถ้าท่านไม่ต้องการให้ผีหรือเปรตเห็น ผีหรือเปรตก็ไม่สามารถจะเห็นเทวดาได้ ตอนนี้ผีและเปรตมีกายหยาบมาก ไม่ต้องการให้คนเห็น คนก็ไม่สามารถเห็นผีและเปรตได้ฉันนั้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องผี เรื่องเทวดา เรื่องพรหม เรื่องพระนิพพาน หากว่าท่านไม่ได้ทิพจักขุญาณ ท่านพูดไม่ถูก ก็แม้แต่ในกุฏิของอาตมาเอง ซึ่งเป็นคนธรรมดา มีเนื้อ มีหนัง มีวัตถุ ข้าวของทั้งหลายมีอะไรเป็นวัตถุที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ท่านทั้งหลายก็ยังไม่สามารถจะทายได้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง ตั้งอยู่ที่ไหน แล้วท่านจะไปเดาเรื่องผีเรื่องเปรตกันได้ยังไง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรื่องพระนิพพานแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ได้ทิพจักขุญาณ ถ้าเป็นฌานโลกีท่านก็ยังไม่สามารถจะรู้เรื่องราวของพระนิพพานได้อีก ถ้าเป็นฌานโลกีถึงฌาน4หรือฌาน8ท่านจะรู้เรื่องของพรหมได้ ทั้งรูปพรหมและอรูปพรหม คือพรหมที่มีรูปและพรหมที่ไม่มีรูป แต่ว่าท่านก็จะรู้เรื่องราวของพระนิพพานไม่ได้ ต่อว่าเมื่อไหร่ท่านปฏิบัติวิปัสสนาญาณ อารมณ์ของท่านสามารถตัดสังโยชน์3ประการ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปตปรามาส 3ข้อนี้ละเอียดลงไป เข้าถึงโคตรภูญาณเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละท่านจะใช้ทิพจักขุญาณของท่าน เห็นพระนิพพานได้อย่างชัดเจน แล้วก็ไม่มีการสงสัย จะพูดอย่างไรก็ไม่ผิด เอาละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่ากันถึงเรื่องของมนุษย์มา2วันพุธแล้ว วันนี้ก็ต้องขอเอวังกันเสียที นี่เวลามันก็หมดแล้วนี่ ขอให้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายนอนพักอยู่ในลานเมืองมนุษย์นี่ก่อนอีก7วัน วันพุธหน้าอาตมาจะพาท่านพุทธบริษัททุกท่านไปชม ภูมิเทวดา ลุกขเทวดา และอากาศธาตุเทวดา ตามจังหวะเวลาที่จะอำนวยให้สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผู้ติดตามและรับฟังทุกท่าน สวัสดี เรื่องราวนะคะในเรื่องของเมืองมนุษย์นี้นะคะ ก็ได้จบกันไปแล้วค่ะนะคะ ท่านก็ได้ยกตัวอย่างเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนางวิสาขามหาอุบาสิกาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระยสะนะคะ ที่ท่านได้อรหัตผลแบบง่ายๆเลย รวมถึงเรื่องราวของค้างคาวทั้ง500ตัวนะคะ ที่ ได้ฟังเทศในบทพระอภิธรรม7คัมภีร์ไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ และในที่สุดนะคะก็ได้มาเกิดเป็นพระสาวกของพระโมคคัลลาและได้อรหัตผลหลังจากที่พระโมคคัลลาท่านได้เทศพระอภิธรรม7คัมภีร์ค่ะและนั่นก็เป็นเรื่องราวของเมืองมนุษย์ที่หลวงพ่อท่านได้เล่าให้ฟังในคลิปนี้นั่นเองค่ะ และเรื่องราวต่อไปนะคะ เบลก็จะนำเอาเรื่องราวของอาทิตย์สมณกายค่ะ มาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกัน เรามาฟังเรื่องราวนี้กันต่อในคลิปหน้าค่ะโปรดกดติดตามช่องของ wonderbelle เอาไว้นะคะ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ แล้วพบกับเบลใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ